นะ เมื่อก่อนริมแม่น้ำเราจะมีศาลาทั้งหมด3ศาลา เริ่มจากศาลาแรกนี่ชื่อศาลาพุทธตัน ป้ายไม่มีแต่ผมรู้นะฮะศาลากลางชื่อศาลาพุทธชาติศาลาริมไม่มีแล้วชื่อศาลาโกหกอันนั้นเขาเรียกกันเองนะวัดจวนเรามีถือว่าศาลานะ อ่ะตามผมมานะฮะ วันนี้น้ำลง เป็นที่น่าเสียดายเรื่องทรัพยากรทางน้ำ พี่ดำได้กล่าวไว้ไม่ใช่ว่าพี่ดำหรอกผมอ่ะผมก็คนนึงอ่ะที่คิดเหมือนพี่เขาคือมันควรจะต้องดูแลให้มันโอเคกว่านี้ อ่ะ ดูแลกันช่วยๆกัน ผมคนธรรมดาไม่มีอำนาจหน้าที่อะไรแต่เห็นแล้วผมก็เศร้าใจอ่ะนะ ถนนเส้นที่ผมกำลังเดินอยู่ชื่อว่าถนนพญาดำรงราชพลขันธ์ ไปทางนี้เรียกว่าถนนทรงเมือง ครับ อ่ะ ผมอยู่ที่พิกัดสะพานช้าง สะพานช้างก็คือชื่อหนึ่งในบ้านมอญของเมืองพระประแดงเราเรียกว่าบ้านสะพานช้างบ้านดังก็บ้านมอญบ้านธรรมังก็บ้านมอญบ้านแท้ก็บ้านมอญฮะพวกนี้คือชื่อบ้านมอญหมดที่นี่ก็คือบ้าน สะพานช้าง บ้านสะพานช้างจะอยู่ติดกับบ้านตาบ้านตาก็คือบ้านมอญอีกเช่นกันนะตรงนี้ย้อนแสงไหม ย้อนไหม ไม่ย้อนนะโอเค ผมว่าสะพานเนี่ยน่าจะเป็นรุ่นที่3นะรุ่นแรกก็เป็นสะพานหมุน รุ่นที่2ก็เป็นสะพานไม้มารุ่นที่3ก็เป็นสะพานปูนตามช่วงยุคช่วงสมัยอ่ะเดี๋ยววันนี้ให้ตากล้องเก็บบรรยากาศไปก่อนเดี๋ยวผมจะเล่าประวัติของสะพานช้างให้ท่านฟังกัน นะฮะ สะพานช้างเนี่ยนะครับ เมื่ออดีตเลยผมทำประวัติเล่าโอ้โหผมทำประวัติเก็บไว้หลายสิบปีแล้วนะครับจากคำบอกเล่าของคนเฒ่าคนแก่คนโบราณในพื้นที่ตรงนี้นะในพื้นเพเลยนะท่านกล่าวไว้ว่าเมื่ออดีตเนี่ย ตรงเนี้ยจะมีคนเลี้ยงช้างเลี้ยงม้าเนี่ยของท่านเจ้าเมืองอ่ะ ซึ่งท่านเจ้าเมืองเขาจะปลูกเรือนไว้อยู่ตรงเนี้ยตรงเชิงสะพานช้างตรงนี้นั่นแหละ และข้างๆสะพานช้างข้างๆสะพานช้างก็คือฝั่งด้านห้องสมุดหลังคาเหลืองๆตรงนั้นนะ นะจะมี ทางที่เป็นเนี่ยคือตรงนี้เดี๋ยวผมบอกพิกัดให้เนี่ยตรงเนี้ย ที่คนเฒ่าคนแก่เล่าให้ฟังที่ผมอยู่ตรงเนี้ย เมื่อก่อนเนี่ยนะครับเมื่ออดีตเนี่ยผมก็เกิดไม่ทันนะครับ จะเป็นทางเป็นไม้ขนาดใหญ่ลาดลงไปในคลองตรงเนี้ยตรงที่ผมชี้อยู่เนี่ย เมื่ออดีตสมัยที่พ่อผมยังไม่เกิดนั่นเนี่ยตรงเนี้ยจะเป็นทางไม้ ลาดลงไปตรงคลอง นะครับก็ให้ช้างให้ม้าลงมาอาบน้ำกันตรงนี้มันเลยเป็นที่มาของชื่อสะพานช้างนั่นเองนะครับและในเวลาต่อมา ก็จะมีพ่อค้าแม่ค้าที่มาจากบางต่างๆนะไม่ว่าจะบางมดคุในบางต่างๆนั่นแหละก็มาใช้ประโยชน์เป็นท่าขึ้นผักผลไม้ที่จะมาขายที่ตลาดเพชรบ้านผมนั่นแหละนะฮะ เดี๋ยวผมจะเล่าเรื่องสะพานหมุนให้ฟังแล้วกันนะครับสะพานหมุนคือสะพานเริ่มแรกเลยสมัยก่อนเลยนะครับของสะพานช้างสะพานวัดกลางสะพานตรงวัดโปกเกตต่างๆนั่นแหละเมื่อก่อนเป็นสะพานหมุนรวมทั้งสะพานช้างนะฮะ มันจะเป็นไม้แผ่นเดียว ไม้แผ่นเดียวหมายถึงไม้ที่ไม่มีรอยต่อใดๆเลยนะเป็นแผ่นเดียวเลย นะครับที่ปลายด้านคนเหยียบเนี่ยนะจะเอาไม้ต้นใหญ่ๆตัดเป็นรูปสี่เหลี่ยมวางไว้บนพื้นนะครับเพื่อเอาไว้ใช้กระดก นะครับโดยที่คนที่บังคับสะพานน่ะจะถ่วงตัวลงด้านล่าง หมายถึงอย่างนี้เดี๋ยวอธิบายให้ฟังสมมุติตรงนี้มันเป็นไม้สี่เหลี่ยม เวลาเรือมันมามันจะผ่านไม่ได้เขาก็จะใช้ถ่วงตัวลงมาเนี่ยมันจะเป็นเนี่ยสี่เหลี่ยมแล้วก็ถ่วงตัวลงมาแล้วก็หมุน ให้ไม้อ่ะมันกระดกเอียงไปด้านข้างแล้วเรือมันก็จะผ่านไปได้นั่นเองมันเป็นอย่างนี้เขาเรียกว่าบางคนก็เรียกว่า สะพานกระดกสะพานหมุนแล้วแต่ใครจะเรียกสะพานหันก็ได้แล้วแต่นะครับ คนที่จะบังคับสะพานจะถ่วงอย่างที่ผมทำให้ดูนะครับแล้วก็จับเสาไม้ค้ำหลักอ่ะนะครับคือเขาจะใช้มือในการหมุนบังคับทิศทางให้ไปอีกด้านของสะพานอ่ะสามารถหมุนเพื่อหลบเรือ แล้วก็เอามาวางพาดไว้ในฝั่งเดียวกันกับคนที่บังคับได้นั่นเองนะครับ แล้วพอเวลาเรือแล่นผ่านไปนะครับก็ จะใช้วิธีเดิมก็คือหมุนย้อนกลับมาที่เดิมเพื่อให้ปลายอีกด้านหนึ่งอ่ะกลับไปวางไว้ในตำแหน่งเดิมอีกครั้งหนึ่งนะครับ สมัยก่อนก็จะมีเรือตังเกเรือโยงเรือต่อบรรทุกหรือเรือกระแซงบรรทุกข้าวนะครับก็จะใช้คลองลัดหลวงของเราเนี่ยคลองที่ท่านเห็นอยู่เนี่ยเขาเรียกว่าคลองลัดหลวงนะครับก็จะใช้คลองลัดหลวงเป็นพื้นที่ในการเดินทางเพื่อที่ไม่ต้องอ้อมไปทางคลองเตยก็คือมันไม่ต้องอ้อมไปทางเกาะกระเพาะหมูนั่นแหละนะครับด้วยความสูงของเรือเราเนี่ยจะไม่สามารถผ่านสะพานไปได้เพราะมันจะติดตรงเสากระโดงเรือหรือติดเก๋งเรือบ้างนั่นแหละนะฮะเราก็จะใช้วิธีให้คนหมุนสะพาน นะครับแล้วพอเรือผ่านไป นะครับเขาก็จะ เขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่าสวก มันจะคล้ายๆสวิงนะครับแต่เขาเรียกว่าสวกนะครับยื่นไปรับสตางค์บ้างนะครับเป็นค่าจ้างหมุนนั่นเองคนที่กระดกอะนะครับ สวก คือมันจะคล้ายๆสวิงเรียกว่าง่ายๆมันคล้ายๆสวิงจะเป็นสวกผมจะทำท่าให้ดูนะ สมมติว่านี่คือสะพานไม้แผ่นเดียว นะครับเวลาเรือมันมามันจะติดเก๋งเรือข้ามไปไม่ได้ ผมพอเห็นเรือมาปุ๊บผมเป็นเด็กผมก็จะเนี่ยอยู่บนแผ่นไม้สี่เหลี่ยม ปุ๊บ ถ่วงตัวลงให้ไม้ตรงนี้มันยกขึ้นอย่างนี้ พอมายกขึ้นปุ๊บเราก็จะหมุน หรือจะหมุนไปทางไหนก็ได้ให้มันมาวางพาดอยู่ฝั่งเดียวตรงนี้แล้วเรือมันถึงจะผ่านไปได้พอเรือผ่านไปเสร็จปุ๊บเราก็ใช้วิธีถ่วงเหมือนเดิม แล้วก็เอาไม้แผ่นเดียวเนี่ยปุ๊บแล้วมาวางไว้ที่เดิมเสร็จแล้วก็จะยื่นสวกไปขอสตางค์บ้างบางทีเขาโยนปลาทูโยนผลไม้อะไรมาให้ก็แล้วแต่นั่นเองนะฮะนี่คือที่มาที่ไปของสะพานช้างที่ผมมาเล่าให้ท่านฟังวันนี้นะครับอย่าลืม สะพานช้างคือหนึ่งในบ้านมอญซึ่งอยู่ติดกับบ้านตาบ้านตาก็เป็นหนึ่งในบ้านมอญของเมืองพระประแดงเช่นกันนะฮะ บรรยากาศดีมากเลยนะครับก็ พระประแดงเรายังมีเรื่องราวดีๆอีกเยอะมากมายไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารของกินหรือแนวประวัติศาสตร์ เพียงท่านส่งข้อมูลมาให้ CHANAVEE นะครับแล้วทางทีมงานเขาจะรวบรวมข้อมูลไว้นะครับและท่านก็ถือมือถือเครื่องเดียวแล้วตามไปเที่ยวทุกที่กับ CHANAVEE นั่นเองนะครับนะขอบคุณสมาชิกทุกท่านวันนี้ทะลุแสนและที่มอบกำลังใจให้กันนะครับแล้วก็ขอบพระคุณสปอนเซอร์ทุกเจ้านะที่อุปถัมภ์รายการเราเข้ามาทำให้ผมไปต่อยอดช่วยเหลือสังคมต่อไปวันนี้ CHANAVEE จบอยู่ที่ สะพานช้าง เมืองพระประแดงนั่นเองคราวหน้าจะพาไปไหนติดตามกันดีกว่าสวัสดีครับ ปลาสวายเต็มเลย จุดเริ่มต้นก็จากแนวอุทยานปลาสวายวัดจวนดำรงราชผลขันธ์นั่นแหละ เมื่อก่อนไม่มีหรอกปลาเยอะขนาดนี้